สวัสดีครับผม thuntsr นะวันนี้ผมก็จะมา จัดสเปคขั้นต่ำนะครับที่ รองรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสเปคขั้นต่ำของ Windows 11 กันก่อนเลยนะฮะ ที่จะออกมาในปลายปีนี้นะฮะ มีโปรเซสเซอร์ขั้นต่ำหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์หรือ สอง core ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ เห็นมือผมไหมครับ นี่ครับหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะฮะ หรือเร็วกว่านะครับ มี สอง core หรือมากกว่านะครับ แล้วก็ต้องเป็นโปรเซสเซอร์แบบ หกสิบสี่ บิตนะฮะ โอเค แรม สี่ กิกะไบต์นะครับผม Storage ขั้นต่ำ หกสิบสี่ กิกนะครับ อ่า ยู อี เอฟ ไอ มีอยู่แล้ว และที่สำคัญก็ต้องมี ที พี เอ็ม นะครับ Trusted Platform Module สองจุดศูนย์ นะครับ วี จี เอ ก็เป็น จริงๆ เป็นอะไรก็ได้นะครับ DirectX สิบสอง นะฮะ Display ขั้นต่ำก็เป็น High Definition นะครับ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ แล้วก็สำหรับสเปคที่เราจะจัดเนี่ยก็เป็นมันเป็นขั้นต่ำก็จริงนะ แต่ว่าเราจะเป็นขั้นต่ำที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วกัน โอเคนะ เราจัดทั้งสองค่ายเลยเป็น Intel และ เอ เอ็ม ดี นะครับ เราจะจัดเป็นสองค่ายเลย เราจะมาดูว่า งบต่ำสุดเนี่ย ที่สามารถรัน Windows 11 ได้เนี่ย ประมาณเท่าไหร่นะฮะ แล้วเราจะเอาใหม่สุดด้วย อ่า น่าสนใจใช่ไหม เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Intel กันก่อนเลยครับ เราเริ่มที่ตัว ซี พี ยู นะครับ ก็ตัวใหม่ก็มีทั้ง Celeron Pentium นะครับ ไอ สาม ไอ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ไอ เก้า ก็ เรียกได้ว่าถ้าต่ำสุดตอนนี้ก็ถ้า เอามาใช้งานจริงๆนะฮะ แบบ เป็นสเปคต่ำสุดเอาไว้ใช้งานดูหนังฟังเพลง YouTube ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็แนะนำเป็น Pentium Gold แล้วนะครับ สี่หกศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้เลย ตัวนี้นะ เนี่ยที่ผมชี้อยู่ เอาจริงคือมันต่างกันแค่กล่องนะฮะ อันนี้ ตรงนี้ส่วนตรง จริงๆตรงมันเป็น มันเป็นสองคอสี่เทรดนะครับ มันไม่ใช่ สี่คอแปดเทรดครับ อันนี้น่าจะเป็นการ เข้าใจผิดนะฮะ อ่า น่าเป็นการเข้าใจผิดนะฮะ อ่า เราเอาตัวนี้เลย เราต้องกดใส่ตะกร้าไว้แล้วค่อยรวมยอดทีเดียวนะสำหรับ Intel นะฮะ โอเค ตะกร้าตอนนี้ Mainboard นะฮะ Mainboard บี สี่หกศูนย์ นะฮะ เรามาดูว่าตัวไหนมัน ราคาดีนะฮะ โอ้โห ราคานี่ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ เอาเรื่องนะ ซี พี ยู มันยังไม่เท่าไหร่นะ แต่บอร์ดนี่ บอกเลยว่าเอาเรื่องนะ โอเค โอเค ผมเจอตัวถูกแล้ว สองพัน กว่าบาทเนี่ย ใช้ได้แล้ว <laughs> นะ เอา เน้นใช้งาน โอเค ผมเอาเป็นตัวนี้กัน ASRock นะ โอ้ โอเค ผมเอาเป็นตัว ASRock เอช ห้าหนึ่งศูนย์ นะฮะ ตัวนี้เลย อ่า นี่ ตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับ ต่อมาการ์ดจอนี่ผมว่าไม่ต้องนะ ผมว่ามี onboard นะ เราจะเอาแค่สเปคประหยัดสุดนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่แรมกันฮะ ว่าแรมเราก็อาจจะผมคิดว่านะ ขั้นต่ำเนี่ย แปดกิกนะ แปดกิกเลย อ่า ผมดูเป็น ถ้า Panther มันก็ ก็ ก็ใช้ได้นะครับ บัส Panther Panther ก็โอเคนะ เอา เดี๋ยว Panther กับนี่ เอา Nox แล้วกันนะ เพราะว่าหนึ่ง มันก็อย่างน้อยก็ได้ความสวยความงามนะ เออ เอานี้ไปหนึ่งตัว แรมแปดกิกนะครับผม Power Supply ถูกๆก็พอนะครับ ห้าร้อย วัตต์ สี่ร้อย ห้าร้อย วัตต์พอนะครับ เราเอาเป็นวัตต์แท้นะครับ เอาเป็นถูกสุดแล้วกัน อ่า ที่ผมดูไว้เนี่ย ตัวที่ผมคิดว่าคุ้มจริงๆเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้า power supply ถ้าเกิดผมแบบเอาของแบบกากๆใส่ไปนี่จะจะว่าผมไหม คือ มันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ เข้าใจป่ะ มันก็ มันก็มียี่ห้อที่โอเค แต่ว่า อ่ะ การดราม่าก็ อ่ะ มีแปดสิบพัทแล้วกัน โอเคนะ จะได้ปลอดภัยสำหรับ เออ จะได้สบายใจด้วยเวลาซื้อไปนะ มันไม่ได้ คือมันไม่ได้ถูกมากอะ แต่มันก็ มันสบายใจไง มันสบายใจ โอเค ถ้าสบายใจก็จัดเลยครับ ตัวนี้เลย เอาเป็น Aero Cool แล้วกันครับ Aero Cool ตัวนี้ ใช้งานได้ดีครับ Aero Cool เคส เคสนี่ผมว่าจริงๆมัน มันอยู่ที่เรานะ ดูราคาเด็กคุณ มันแบบ ห้าร้อย พันหนึ่ง อ่ะ แต่ถ้าประหยัดเลยนะ ประหยัดแล้วก็ดูสวย อ่า ผมคิดว่า เออเราดูราคาต่ำสุดไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อเราจะได้เจออะไรที่มันแจ่มว้าวแจ่มว้าว เคส เก้าร้อย นี่ผมไม่รู้ว่าแพงไปหรือเปล่าครับ แต่ถ้าจะเอาประหยัดงบจริงๆเนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็ลงมาได้อีกนะ เออ เนี่ยมันก็ใช้พวกไวกิ้งได้อะไรอย่างนี้ได้นะ โอ้ยไวกิ้งก็เก้าร้อยเหมือนกัน ถ้าไวกิ้งแปดเก้าร้อยเนี่ยผมว่า ผมเอาเป็น ผมเอาเป็น Aero Cool ตัวนี้ดีกว่านะ นี่เอา Aero Cool ตัวนี้ ก็มีพัดลมข้างหลังให้ตัวหนึ่งด้วยนะฮะ ก็ดีเลย เอาเลย เอาตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ เอส เอส ดี นี่ถ้าไม่ได้เล่นเกมนะครับ ไม่ได้เล่นเกม แต่ว่าจะเอาให้คุ้ม ผมคิดว่าเอาเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ไปเลยนะครับผม มันก็ไม่ราคาไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เอาเป็นตัว ผมดูก่อนนะ เป็นตัวไหนดี ราคาพอกันเลยนะเนี่ย ราคาพอกันเลย เอาเล็กซ่าแล้วกัน โอเค อันนี้เลย มา เรามาดูตะกร้ากันนะฮะ ประมาณไหน อ่า ก็สเปคทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ อาจจะมี ส่วนลดจาก อันนี้ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือมีส่วนลดจากแอดไว้ให้แล้วนะฮะ อันนี้เห็นไหม ลดนู่นนี่ ลดนิดหน่อยก็โอเคครับ ดีกว่าไม่ได้ลดนะฮะ จริงไหม ลดสามสิบ ลดยี่สิบบาทเนี่ย รวมกันก็เป็นร้อยนะครับ ถือว่าดี อ่า เรามาสรุปสเปคกันเลยครับ ก็มี Intel Pentium Gold นะครับ จี สี่หกศูนย์ห้า นะครับ แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ครับ ก็เป็น Socket หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็นตัว Original นะครับ จากทาง Intel ครับ แล้วก็มี Mainboard ASRock เอช ห้าหนึ่งศูนย์ HVS นะครับ เป็น Mainboard เริ่มต้นนะ ถือว่า อันนี้เราทำงบประหยัดเราก็ต้องประมาณนี้นะ ไว้ดูหนังฟังเพลง เล่นเกมผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้ onboard ของ Intel มันสองคอสี่เทรดอะผมว่าเล่น ผมว่าดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทำงาน เอ้ยทำงานเล่นเกมไม่มีนะ เออผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะไม่แล้วก็ไม่ได้แพงด้วยแล้วอีกอย่างก็มีไฟนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้ว ส่วนแรมเนี่ยก็เป็นแปดกิกะไบต์ครับจากทาง Apacer นะครับ เป็นรุ่น Nox นะครับ อ่าเป็นตัว อาร์ จี บี ด้วยนะ Power Supply แปดสิบ Plus White นะฮะ มาจากทาง Aero Cool นะครับ United นะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็เคสก็เป็นจากทาง Aero Cool เหมือนกันนะครับ ราคา เก้าร้อย กว่าบาทเองนะฮะ แล้วก็มี เอส เอส ดี SATA นะครับ เป็นตัว ของ Lexar นะครับ ความจุขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ อันนี้ผมก็เชื่อว่าเป็นคอมที่สามารถ พร้อมที่จะลงสนามกับ Windows 11 เมื่อมันพร้อมแล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับฝั่ง Intel ก็ได้จัดกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่ง เอ เอ็ม ดี กันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ ส่วนอุปกรณ์พวก อ่า เอส เอส ดี Power Case อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะใช้เซตเดิมจากทางที่ผมจัดของ Intel ไปเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนอยากปรับเปลี่ยนก็ได้เลยครับตามสบายครับผม ยังไงผมก็มาแนะนำสิ่งที่ มันดูคุ้มค่าให้กับเพื่อนๆนะฮะ ว่ามัน คุ้มกับตังค์ที่จ่ายไปไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วฝั่ง เอ เอ็ม ดี เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าผมจะใช้ ซี พี ยู ตัวไหน Mainboard ตัวไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวตามมาดูกัน อ่ามาครับสำหรับ เอ เอ็ม ดี นะครับ ตัวเลือกเนี่ยมันไม่ยากเลยครับ มันก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ เข้าใจไหมมันเห็นเห็นกันอยู่ จริงๆ มันเห็นเห็นกันอยู่ นี่เลยครับ นี่เลยครับ ต้องตัวนี้เลยครับ เอ เอ็ม ดี Athlon นะฮะ สามพัน จี นะฮะ ตัวนี้รับรองว่าประหยัดแน่นอนนะครับ คุ้มค่ากับเงินที่ได้เสียไปแน่นอนครับ สำหรับราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ สำหรับการสั่งออนไลน์นะฮะ นี่ผมก็ใช้อยู่ครับ ตอนนี้คืออัดอยู่นะฮะ ผมใช้ตัวนี้อยู่ ผมคิดว่ามันก็เป็นตัวที่คุ้มค่านะฮะ อืม โอเค เดี๋ยวเราดูที่หน้าเว็บกันต่อเลย เมื่อกี้ก็แซวเล่นๆนะฮะ โอเค แล้วก็เอา Athlon แล้วกันนะฮะ อาจจะมีบางคนบอกว่า เอ้ย พี่ผมว่าเอานี่ดีกว่ามั้ง ผมว่าเอาเป็น Ryzen สามจะดีกว่าใช่ไหม ก็ ก็ดีกว่าจริงครับ แต่ว่าราคาตอนนี้มัน มัน มันไม่ได้ครับ มัน เราทำเซ็ตประหยัด เราต้อง เราต้องแบบประมาณนี้ก่อน ส่วนเมนบอร์ดเนี่ย ผมคิดว่านะ ใจผมอะอยากได้ บี สี่ห้าศูนย์ เออ มันจะได้ overclock ได้นิดนึง อะไรอย่างนี้นะ แต่ผมคิดดูที เออ แล้วถ้าคนเขา แล้วถ้าคนเขาที่เขาไม่ ไม่มี ไม่มี sink อะ sink แบบ sink เอ เอ็ม ดี ไออันใหญ่ เพราะว่าตัว Athlon อะ มัน มันเป็น sink ที่มันเป็น เป็นอันเล็กไง มันก็ มัน มันก็ระบายความร้อนได้ในระดับของมันที่เท่าที่มันไหวแหละ เออ ก็คือ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ กลัวว่าถ้าเราไป overclock เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าเอาถูกที่สุดเลย เออ มา ดี วี เอส กับ เอส ดี วี เออ ถูกกันร้อยหนึ่งเหรอ ถูกกันร้อยหนึ่งเหรอ เอาอะไรดี อ๋อ พอร์ต มันเป็นเรื่องพอร์ตนี่นะ โอเค ผมเอาเป็นบอร์ดเป็นอันนี้นะครับ ASRock เอ สาม ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม นะครับ เอช ดี วี อาร์ สี่จุดศูนย์ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ มาจัดไป ส่วนแรมเนี่ยต้องขอเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าตัวเนี้ย ตัวนี้มันรับ bus แรมได้ สามพันสองร้อย นะฮะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นแรมที่มี bus สามพันสองร้อย นะฮะ เราจะเอาตัวนี้แทนนะครับผม เพราะว่า เอ เอ็ม ดี เขาก็คือผมตอนนี้ก็ใช้ bus แรม สามพันสองร้อย อยู่ ก็สามารถเปิดได้ปกติครับ บอร์ดก็คือบอร์ด บอร์ดนี้เลย นี่คือสเปคที่ผมใช้อยู่นะฮะ ใช้อยู่จริงๆเลย แต่ว่าพวก power อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแรมกันนะฮะว่าเอาตัวไหนดี ความจริงก็ ความจริงก็อยากได้ Apacer นะ ก็แต่ราคามันก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะ กดเลย ยี่ห้อนี้นะครับ แรมบัส สามพันสองร้อย นะครับ แปดกิกะไบต์นะครับ พี เอ็น วาย นะฮะ ก็เป็นตัว อาร์ จี บี ด้วยเหมือนกับเซตของ Intel เลย มาเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะฮะ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรานับชิ้นก่อนครับ ซี พี ยู Mainboard RAM เอส เอส ดี Power Case ขาดอะไรไปหรือเปล่า ไม่ขาดนะฮะ โอเค อันนี้ไม่ได้รวมจอนะฮะ จอนี่ก็ต้องไปหากันเองนะฮะว่ามันประมาณเท่าไหร่ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าแบบโอ้ แปดพัน นี่รวมจอนี่มันช่างสุดยอดเลยสาวน้อย เอาไม่ใช่นะครับ ราคาเบ็ดเสร็จก็คือ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ ถ้าซื้อวันนี้นะฮะ ซื้อวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ มันก็มี ส่วนลดนิดหน่อยเหมือนเหมือนเดิมเหมือนที่ผมแจ้งไว้ครับ สามสิบ บาทบ้างส่วนลด ห้าสิบ บาทบ้างส่วนลด เจ็ดสิบ บาท สามสิบห้า ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท มันก็ คละๆกันไปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสรุป ไว้ให้ใต้ description ข้างล่างด้วยนะฮะว่าสเปคมีอะไรบ้างราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะ โอเค ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ จัดสเปคงบประหยัดนะครับ รองรับ Windows สิบเอ็ด นะครับ มีท่านไหนที่อยากจะแนะนำสเปคตัวไหน บอร์ดตัวไหน ซี พี ยู ตัวไหนครับ ก็เม้นบอกด้านล่างได้นะครับ ถ้าว่าตัวนี้ดีกว่านะฮะ เออ ใช้ใช้ Intel ตัวนี้ดีกว่า เอ เอ็ม ดี ตัวนี้ดีกว่านะครับ มันประหยัดกว่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ผม thuntsr นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ กราบไหว้อย่างสวยงามนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ผม thuntsr ไปก่อนครับ บ๊ายบาย